แอนิเมชัน AND Gate เอ๊ะทำไมน้ำไม่ไหลนะ
เธอได้ลองเปิดน้ำทั้งสองก๊อกแล้วหรือยัง
เอ๊ะต้องเปิดน้ำทั้งสองก๊อกเลยเหรออาจารย์
ใช่แล้ว เพราะมันจะใช้หลักการเดียวกับ AND Gate ยังไงล่ะ
เอาล่ะไปดูเพื่อนสรุปกันเลย เราจะยกตัวอย่างเป็นถังน้ำสามถัง โดยแบ่งเป็นถัง A ถัง B และถัง A and B เมื่อถัง A ปล่อยน้ำไปน้ำก็ไม่สามารถไหลผ่านถัง A and B ได้ และเมื่อปล่อยน้ำถัง B น้ำก็ไม่สามารถไหลผ่านถัง A and B ได้เช่นกัน แต่ถ้าหากเราปล่อยน้ำทั้งถัง A และถัง B พร้อมกันน้ำก็จะสามารถไหลเข้าไปยังถัง A and B ได้ และนี่คือตารางความจริงของ AND Gate เราจึงสรุปได้ว่าถ้าหากเราปล่อยน้ำแค่ถัง A น้ำก็จะไม่ไหล และถ้าเราปล่อยน้ำแค่ถัง B น้ำก็จะไม่ไหลเช่นกัน แต่ถ้าเราปล่อยน้ำทั้งถัง A และถัง B น้ำก็จะไหล เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างกับการเรียนรู้เกี่ยวกับ AND Gate สนุกกันหรือเปล่า เอาไว้มาเรียนกันอีกนะบ๊ายบายทุกคน